เรื่องของการบริหารจัดการนะคะ โดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยถ้ามีผลกระทบเรื่องของฝนฟ้า หรือว่าปรากฏการณ์ใด ๆ ก็ตาม ก็จะทำให้ ผลผลิตหรือรายได้ของพี่น้องประชาชนที่เป็นภาคเกษตรอะค่ะจะมีผลกระทบเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็มีส่วนสำคัญ และในปีนี้เนี่ยเมื่อพื้นที่ประเทศไทยของเราจะมีผลกระทบเรื่องของปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะทำให้ในช่วงฤดูกาลที่เป็นหน้าฝน ควรที่จะปลูกข้าวทำนากันได้เนี่ยปีนี้อาจจะมีผลกระทบยาวจนถึงปีหน้า ทีนี้วิธีการรับมือค่ะว่าจะต้องมีการรับมืออย่างไร ส่วนหนึ่งหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะมาบริหารจัดการประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชนรับมือนะคะ นั่นก็คือสำนักงานเกษตรประจำจังหวัดนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็เลยเชิญนะคะ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงาน เกษตรจังหวัดค่ะมาพูดคุยกับเรานะคะ ถึงการรับมือจากช่วงฤดูกาลที่จะต้องปลูกข้าวทำนาเนี่ยจะต้องทำอย่างไรเมื่อมีผลกระทบ และสถานการณ์เรื่องของการปลูกพืชโดยใช้น้ำน้อย ทั้งฤดูกาลนี้และฤดูกาลหน้าเราจะมีวิธีการรับมืออย่างไร ขณะนี้เรานั่งอยู่กับท่านหัวหน้ากลุ่มส่งเสริม และพัฒนาการสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาค่ะ เราอยู่กับหัวหน้าวีระสมศิรินั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะหัวหน้าขาถ้าพูดถึงว่าปรากฏการณ์นี้จริง ๆ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกปี แต่
อืม
ค่ะ
เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะต้องมีวิธีการรับมือ
ครับ
ค่ะ
การรับมือณปัจจุบันแน่นอนว่าห่วงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนจะต้องเริ่มทำนาปี
อืม
ในพื้นที่คงต้องถามก่อนว่าสถานการณ์การปลูกข้าวทำนานาปีของพื้นที่จังหวัดยะลาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของจังหวัดยะลานะคะ เรามีพื้นที่ทำนานะคะ ตอนนี้ 16,000 ไร่นะคะ รวมๆจากพื้นที่ 4 อำเภอนะคะ ก็อำเภอที่ปลูกข้าวมากที่สุดก็คืออำเภอรามันนะคะ
อืม
อำเภอรามันต่อจากนั้นก็เป็นอำเภอเมือง อำเภอยะหา แล้วก็มีบันนังสตาอีกนิดหน่อยนะคะ รวมแล้วก็
ค่ะ
16,000 ไร่ ผลผลิตของเราก็ได้ประมาณ 5,800 ตันค่ะ ต่อปีค่ะ
ค่ะ ค่ะและในปีนี้การทำนาแน่นอนว่ามันถึงห้วงของการทำนาแล้วทุกคนพี่น้องประชาชนจะต้องได้รับน้ำที่แจกจ่ายจากชลประทานบ้างล่ะน้ำที่เป็นน้ำฝนบ้างล่ะตรงนี้ล่ะคะนาปีนาปรังของเราปีนี้ทิศทางเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ คือจังหวัดยะลาเนี่ยเรามีเฉพาะนาปีนะคะ นาปรังเนี่ยไม่ได้ทำไปประมาณ
ค่ะ
3 ปีแล้วนะคะเนื่องจากว่า
ค่ะ
เรื่องของระบบชลประทานนะคะ เราไม่มีระบบชลประทานสำหรับการทำนานะคะ
ค่ะ
จะมีอยู่บ้างก็ที่อำเภอเมืองนะคะ จุดบ้านพะร่อนนะคะ แต่ว่าในช่วง 3 ปีเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องของโรงงานปล่อยน้ำทิ้งนะคะทำให้เกษตรกรไม่สามารถปลูกข้าวได้ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้การทำนาปรังเนี่ยหายไปนะคะ
อืม
เหลือแต่เฉพาะนาปีเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
อืม
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นกับนาปีก็คือถ้าเกิดมีภาวะอากาศนะคะ เอลนีโญเนี่ยเราก็คาดว่าจะส่งผลกระทบกับเกษตรกรอย่างแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าการทำนาเนี่ย น้ำเป็นปัจจัยหลักของการทำนาเลย แล้วก็ช่วงนี้เกษตรกรก็เริ่มจะไถ พรวนนะคะ เพื่อเตรียมที่จะทำนาแล้วนะคะแต่ในส่วนของการเตรียมรับมือเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะคะ
อาค่ะ อือฮึ
เนื่องจากว่าถ้าไม่มีระบบชลประทานเนี่ยเราก็ใช้ธรรมชาติเป็นตัวช่วยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
อืม
ค่ะ
ถ้าหากฝนธรรมชาติมีไม่ปกตินะคะ เราก็อาจจะกระทบในช่วงที่ว่าข้าวเริ่มตั้งท้องนะคะ
อือฮึ
ต้องใช้น้ำเยอะ แล้วก็ในช่วงที่ เลี้ยงรวงของข้าวให้สมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะช่วงแตกกอก็มีส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
ทีนี้การรับมือก็คือต้องประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ปรับสายพันธุ์ข้าวที่ทนแล้งมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
แต่ว่าก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ของยะลาเนี่ยเกษตรกรทำนาสายพันธุ์พื้นเมืองนะคะข้าวพันธุ์พื้น
อา
อืม
เมืองที่อาจจะเป็นที่นิยมของการบริโภคนะคะถ้าเป็น
ค่ะ
ครับ
ข้าวที่ว่า ภูมิภาคอื่นปลูกได้ แต่บ้านเราก็ยากอยู่ดีค่ะเพราะว่าพอปลูกแล้วส่วนใหญ่จะปลูกเพื่อทำบริโภคในครัวเรือนนะคะขายออกไปข้างนอกน้อยมาก
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าข้าวที่เขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะปลูกอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ครับผมแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมในเมื่อเราต้องมีการประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนเรามีการวางกรอบไหมครับว่าวิธีการประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะเข้าสู่พี่น้องประชาชนอย่างไรต้องทำยังไงบ้างครับ
ในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะคะของเกษตรเนี่ยเราจะมีสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะอยู่ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดยะลา
อืม
8 อำเภอนะคะแล้วก็เรามีอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านนะคะที่จะเป็น
อืม
ปากเป็นเสียงแล้วก็เป็นผู้ประสานงานระหว่างสำนักงานเกษตรอำเภอกับเกษตรกรในพื้นที่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางนี้นะคะแล้วก็
อือฮึ
อืม
จะมีการสื่อสารผ่าน สื่อต่างๆอย่างเช่น
ค่ะ
NBT ด้วยแล้วก็ในสื่อวิทยุนะคะซึ่งสำนักงานเกษตรก็มีช่องวิทยุที่สามารถประชาสัมพันธ์ได้อยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เหมือนกรมอุตุนิยมวิทยามีการประกาศค่ะหัวหน้าค่ะตั้งแต่ปีนี้ 2566 ไปจนถึงปี
ค่ะ
2567 แน่นอนว่าประเทศไทยจะมีผลกระทบตรงนี้
ใช่ค่ะ
คิดว่าในพื้นที่จังหวัดยะลาคือตอนนี้เหมือนหัวหน้าบอกว่าเขาเริ่มที่จะไถนาแล้วเริ่ม
ใช่ค่ะ
จะมีกระบวนการในการทำนาแล้วตรงนี้เราจะมี วิธีการประชาสัมพันธ์ให้เขาได้รู้โดยเร็วหรือหาวิธีการว่าจะเอาน้ำจากไหนมาเติมเนี่ยเราได้คุยกันแล้วยังคะ
ในส่วนนี้นะคะต้องพูดกันจริงๆว่าเราก็ยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมากเนื่องจากว่าข้อจำกัดของเราอยู่ที่ระบบชลประทานนะคะแล้ว
อาค่ะ
อืม
ก็เราเจอปัญหามาทุกปีว่าถ้าเกิดปีไหนที่ขาดแคลนน้ำนะคะ
ค่ะ
ครับ
ข้าวก็จะแห้งก็เป็น
อือฮึ
อืม
ธรรมชาตินะคะ
อืม
เนื่องจากว่า ชลประทานที่มีอยู่ในพื้นที่บางจุดเนี่ยมีอยู่นะคะแต่ว่าเป็นระบบที่อยู่ต่ำกว่าทุ่งนานะ
ค่ะ
อืม
คะเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่จะดึงน้ำขึ้นมาใช้ได้เนี่ยก็ต้องเป็นเกษตรกรที่มีฐานะนิดนึงสามารถซื้อเครื่องปั๊มหรือว่า
ค่ะ
มีต้นทุน
อะไรทำระบบน้ำได้เองนะคะแ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
ต่ในส่วนของโครงสร้างทั่วไปเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นภาพของ
อือฮึ
การทำแผนในส่วนของระดับจังหวัดอยู่ว่าจะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พอพูดถึงแผนในระดับจังหวัดอะค่ะเรามีวิธีการไหมคะในแผนว่า
ค่ะ
ต้องประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนอาจจะเป็นการงดการชะลอหรือว่าอาจจะระงับในการทำนาปีไปหรือว่ายังไงคะ
ถ้าพูดถึงการระงับคงไม่ถึงกับระงับอะนะคะ แต่ว่าคนที่ทำในพื้นที่นาดอนก็อาจจะต้องรอดูสถานการณ์นิดนึงถ้าเกิดว่าตอนนี้นายังเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีน้ำอยู่ก็อาจจะยังไม่ต้องเตรียมพื้นที่ไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าถ้าเกิดทำไปแล้วเกิดปัญหาภัยแล้งเนี่ยเขาก็จะเสียหายอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่มีการไถอยู่ก็จะเป็นนาลุ่มหน่อยนะคะ
อือฮึ
มีน้ำขังแล้วค่ะ
อืม
ค่ะอืมค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สมมุติว่าหากว่าจะเกิดสถานการณ์เอลนีโญจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรและก็ต่อพืชต่างๆที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุด
ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดยะลามีพืชชนิดไหนบ้างครับ
ตอนนี้หลักๆก็คือเป็นเรื่องของนาที่เราพูดกันนะคะ แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพืชผักนะคะ
อ๋อ
ซึ่งในช่วงปัจจุบันนี้เกษตรกรก็มีการปลูกผักเพิ่มขึ้นในหลายๆอำเภอนะคะ
ค่ะ
โดย
ค่ะ
ครับ
เฉพาะอำเภอรามัน ซึ่งเป็นพื้นที่ราบเยอะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนนี้ก็เกษตรกรก็จะใช้วิธีดึงน้ำจากธรรมชาติโดยใช้ปั๊มมาช่วยนะคะ
อืม อื
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือใช้ที่เก็บน้ำบ่อ
ม
ค่ะ
เก็บน้ำ ซึ่งถ้าหากว่าในช่วงฤดูแล้งแล้วเกิดภาวะอากาศแห้งไปกว่านี้แล้วฝนไม่ตกนะคะ
ครับ
ก็อาจจะเกิดปัญหาขาดแคลนน้ำได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ
แต่ในส่วนของเกษตรเนี่ยเราก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้ใช้ปลูกพืชน้ำน้อย
อืม
ใช้น้ำน้อยนะคะก็
ค่ะ
อืม
พอจะช่วยได้บ้างนะคะ
ค่ะรู้สึกว่าเรื่องของการประชาสัมพันธ์การปลูกพืชใช้น้ำน้อยรู้สึกว่าในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยเราประชาสัมพันธ์แล้วก็ดำเนินการมาหลายปีแล้วณตอนนี้ระยะเวลาจากที่เราประชาสัมพันธ์จนถึงณตอนนี้ค่ะจนมันได้ผลนานแค่ไหนแล้วคะที่เราใช้มาตรการนี้ให้กับเกษตรกรอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็นับจากเกิดปัญหาเอลนีโญมานะคะก็ถือว่า
อาค่ะ
อืม
ประชาสัมพันธ์มาอย่างต่อเนื่องแล้ว แล้วก็เกษตรกรก็มีการปรับตัวพอสมควรแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้หลายๆคนที่พื้นที่นาที่เป็นที่ดอนก็เริ่มปรับเป็นเกษตรผสมผสานนะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยได้นะคะ
อือฮึพืชน้ำน้อยอยากจะให้หัวหน้าได้เรียนประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมนิดหนึ่งว่าพืชน้ำน้อยที่
ค่ะ ค่ะ
เราปลูกกันส่วนใหญ่เป็นพืชชนิดไหนยังไงบ้างสำหรับใครที่ไม่เป็นเกษตรกรเขาจะได้รู้ว่าอันนี้คือพืชน้ำน้อยนะค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
ก็จะเป็นพืชตระกูลแตงนะคะตระกูลเถาฟักอะไรพวกนี้นะคะ
อาค่ะ อืม
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
พวกถั่วฝัก
แตงโมแตงกวาอะไรพวกนี้เลยใช่ไหมครับ
ถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งปลูกแล้วอายุสั้นแล้วก็เรา
อือฮึ
สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้เร็วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะในพื้นที่ของจังหวัดยะลาล่ะคะเราใช้วิธีการปลูกพืชน้ำน้อยพื้นที่ไหนที่ใช้วิธีการนี้เยอะปลูกพืชชนิดนี้เยอะ
ก็เป็นโซนถ้าอำเภอเมืองก็โซนบุรีนะคะทางนี้แล้วก็
อาค่ะ
ถ้าเป็นรามันก็จะเป็นเรื่องของ บางงวยซีเนอะไรเอ้ยไม่ใช่ค่ะบางงวยซีเนเป็นยะหา
ค่ะ
<chuckles> ยะหา
นะคะรามันก็จะเป็นโกตาค่ะ
<chuckles> อะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ ขยายพื้นที่ได้มากขึ้นค่ะ
อือฮึค่ะ
อืม
ผลผลิตส่วนใหญ่ล่ะคะหัวหน้าคะในส่วนของพืชน้ำน้อยเนี่ยส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนมีตลาดเดิมทีในชุมชนหรือว่าเราส่งมาถึงในพื้นที่อำเภอเมืองไหมคะ
บางส่วนเนี่ยเขาก็ขายในชุมชนอะนะคะแต่ว่าส่วนที่ทำเป็นรายใหญ่หน่อยเขาก็ขายมาส่งมาขายในเมืองก็มีค่ะ
อือฮึ
บางส่วนก็จะปลูกเป็นพืชเชิงเดี่ยวก็มีนะเช่นฟักทองเนี่ยเขาก็จะส่งมาขายในเมืองนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ในส่วนของการบริหารจัดการในปีนี้การประชาสัมพันธ์เหมือนที่หัวหน้าบอกว่าเราจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ทั้งในส่วนของเกษตรอำเภอบรรดาบัณฑิตอาสาด้วยแล้วก็
ครับผม
ค่ะเป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านค่ะ
อาสาที่เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเริ่มเข้าไปประชาสัมพันธ์เชิงรุกแล้วใช่ไหมคะในส่วนตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
การตอบรับหรือว่าเสียงสะท้อนมีไหมคะว่าเกษตรกรบอกว่าโอเคฉันรับทราบแล้วสิ่งต่อไปที่ฉันจะต้องดำเนินการหรือจะต้องบริหารจัดการตัวเองมีอะไรมีเสียงสะท้อนจากเกษตรกรมาบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่แล้วก็มีความเข้าใจนะคะเนื่องจากว่าที่เราประชาสัมพันธ์มานานแล้วแล้วก็ในจุดนี้เองเนี่ยทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ยเราก็มีโครงการที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
การส่งเสริมปลูกพืชเศรษฐกิจนะคะในเชิงพืชผักนะคะเช่นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชุมชนนะคะก็ส่งเสริมให้เขาปลูกพืชแทนที่จะใช้น้ำมากก็ลดการใช้น้ำลงมานะคะ
ค่ะ อือฮึ
ก็ถือว่าช่วยให้ชาวบ้านได้ลดความกดดันลงมาค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วในเรื่องของการสำรองน้ำเหมือนท่านเกษตรท่านหัวหน้าพูดว่าในส่วนของการบริหารจัดการน้ำส่วนหนึ่งเราไม่สามารถที่จะใช้น้ำจากชลประทานได้ด้วยพื้นที่ในการระบายน้ำด้วยการส่งน้ำด้วยทีนี้ในส่วนของเกษตรกรเองอะค่ะเขามีวิธีการรับมือหรือว่าบริหารจัดการน้ำหรือกักเก็บน้ำด้วยตนเองยังไงบ้างคะในส่วน
ค่ะ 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 ในส่วนของเกษตรกรเนี่ยส่วนหนึ่งเขาจะมีการขุดบ่อนะคะเป็นบ่อจิ๋วนะคะขนาดประมาณ800ลูกบาศก์นะคะก็ส่วนหนึ่งก็เป็นความช่วยเหลือจากกรมพัฒนาที่ดินนะคะเข้ามาช่วยในการ
นี้ ค่ะ อาค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขุดบ่อขึ้นมาเพื่อเอาน้ำในบ่อนี้มาเลี้ยงพืชผลที่ปลูกค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็พอจะมีกระจายอยู่ทุกอำเภอนะคะตอนนี้แต่ว่า จำข้อมูลไม่ได้ว่าประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมโอเคนะครับ
ค่ะก็ช่วยได้บ้างค่ะ
ครับผมในช่วงสุดท้ายนี่นะครับอยากจะให้หัวหน้าฝากไปยังพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะบางคนนี่ก็ต้องยอมรับนะครับเขาก็อาจจะไม่ทราบในเรื่องของ
ค่ะ
เอลนีโญลานีญาคืออะไรบางทีก็แค่ฟังผ่านๆเขาไม่รู้ว่าข้อมูลเชิงลึกเป็นยังไงอยากจะให้หัวหน้าฝากไปยังพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็อยากฝากพี่น้องเกษตรกรนะคะว่าภาวะอากาศเนี่ยมันก็แปรปรวนอยู่ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหา <laughs> สภาวะอากาศยังไงเนี่ยในเมื่อเราเป็นเกษตรกรแล้วมีการเพาะปลูกนะคะเมื่อศึกษาเรียนรู้แล้วก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาวะอากาศนะคะแล้วก็ในส่วนของการผลิตเนี่ยอาจจะมีผลกระทบบ้างแต่เราก็ต้องใจเย็นนะคะแล้วก็แนะนำ คำแนะนำของเกษตรอำเภอหรือว่าทางอาสาสมัครเกษตรต่างๆเนี่ยที่เราประชาสัมพันธ์เข้าไปเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าหากเกิดปัญหามากๆในพื้นที่ก็สามารถที่จะ ขอให้ทางเกษตรตำบลเนี่ยลงไปเพื่อช่วยเหลือแก้ไขเฉพาะหน้าได้นะคะก็อยากให้ทุกท่านมีกำลังใจนะคะแล้วก็ดำเนินกิจกรรมต่อไปค่ะ
อืม ครับผมวันนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบคุณไปยังหัวหน้าเป็นอย่างมากนะครับที่มาให้ความรู้มาแบ่งปันในเรื่องของการที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่
นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
ครับผมเอา
ค่ะ